ซ้ายมือข้างหน้า
เดี๋ยวเปิดภารกิจลับ ปืนมาจากไหนเนี่ย ให้อาร์ตี้อาร์ตี้ เปิดภารกิจลับมุดป่า Into the forest Into the forest
คิวบอย <laughs> ตกใจหมดเลยอ่านชื่อ
มันมันยี่สิบเอ็ด โอเคได้เวลาแล้ว ติดตามซึบ โอเค
อยู่ไหนวะ
มึงเสร็จกูแน่
ยิงจากไหนวะ ในป่าปะ
โอเค
นี่ไงที่สุดท้าย แต่สุทันมันสายยิงนะ ไม่แคปไม่อะไรเลยยิงอย่างเดียว
ใช่ใช่ใช่สายยิง
ถ้าเป็นโจโจมัน ยิงด้วยอะไรด้วยหมด
โจเน้นทุกอย่าง สุลต่านนี้เน้นซุ่มยิง มันลอยยิง มันลอยยิงตลอดอะ มึงเสร็จกูแน่ มึงเสร็จกูแน่ กูมาหามึงแล้ว I kill enemy commander. Ah, fuck you man, fuck you, fuck you man.
นี่อีกแล้วเหรอ
เออ Fuck you man ที ไอ fuck you. <laughs> ไปละ วิ่งกลับฐาน <laughs> วิ่งกลับเข้าใน F ต่อ
เออ
ยิงต่อที่ F ยิงต่อมันมัน โอ๊ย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 